สวัสดีครับ ผมนายสมัยวิบันทา แผนกช่างไฟฟ้าควบคุม รหัส 64186 กลุ่ม 10 วันนี้จะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนใบตัดหญ้า ของ เครื่องตัดหญ้ารุ่น Honda 4 จังหวะนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ มีประแจปากตายเบอร์ 10 2 ตัว ใบตัดหญ้า 3 ใบนะครับ
Beginning, I'm closing.
อันดับแรกนะครับ ให้ใช้ประแจเบอร์ 10 ปากตาย จับน็อตด้านล่างไว้ตัวหนึ่ง แล้วก็ ขันน็อตออกด้วยประแจปากตายเบอร์ 10 อีกอันหนึ่งครับ
Dad, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay. I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
ขันน็อตด้านละ 2 ตัวออกจนครบ 3 ด้าน แล้วนำใบใหม่ใส่เข้าไปทดแทนใบเก่า แล้วก็ขันน็อตกลับเข้าที่เดิมให้เรียบร้อย เพียงเท่านี้การเปลี่ยนใบตัดหญ้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated.